ไก่ต้มน้ำปลาไหมคะ เอากี่ตัวคะ นี่นี่ ไก่ชนก็มีนะฮะ ต้มน้ำปลาดีไหม เจ้าของไม่อยู่เสร็จโจร <laughs> คน ไก่บ้านเราเยอะเลย จะจับต้มน้ำปลาดีไหมนะ นู่นฉลองเลย ใช่ไหม รักฉลองมากเลยนี่
อันนี้คือรอบๆบ้านนะคะ
กบอยู่ในนี้
ต่างจังหวัดก็ไม่มีอะไร พอฝนตกมาหญ้าก็ขึ้นเขียวเต็มเลย พี่ก็ เอ่อเลี้ยงกบ
ตั้งกล้องยังไงล่ะทีนี้
แล้วก็จะมีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลี้ยงวัว ที่อยู่ประมาณเกือบเกือบสองไร่อะค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นที่ให้ พี่ใช้ตัวเองไปอย่างสบายใจเลยจ้า อันนี้บ้านนอกนะคะ